เรามีสิบแห่งเนี่ยที่ไหนมั่งเผื่อ
อืมอืม
ประชาชนสนใจเขาจะได้ไปสมัครเสียเงินเสียทองอะไรยังไงไหมฮะ
เออฟรีหรือเปล่าหรือยังไงครับ
ค่ะ เรามีโรงเรียนฝึกอาชีพสิบแห่งนะคะ กระจายอยู่ทั่วกรุงเทพมหานครนะคะ มีที่ดินแดงหนึ่งนะคะ ก็คือเขตดินแดง แล้วก็โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครดินแดงสองก็อยู่ที่เขตดินแดง
ครับ
แล้วก็โรงเรียนฝึกอาชีพคลองเตยนะคะ โรงเรียนฝึกอาชีพบ่อนไก่ โรงเรียนฝึกอาชีพหนองจอก
อืม
โรงเรียนฝึกอาชีพบางรัก โรงเรียนฝึกอาชีพหลวงพ่อทวีศักดิ์ อันนี้อยู่เขตหนองแขมนะคะ โรงเรียนฝึกอาชีพกาญจนสิงหาด
ครับ
อันนี้อยู่เขตตลิ่งชันนะคะ โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครม้วนบำรุงศิลป์นะคะ อยู่ลาดพร้าว และโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานคร อาทรสังขวัฒนะ อยู่เขต ทุ่งคุอ่าอีกอันอันหนึ่งก็คือโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครประเวศนะคะ อยู่เขตประเวศค่ะ
โอ้ก็เขาพูดง่ายๆกระจาย
อืม
ทั้งสิบแห่งค่ะ
ทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่งธนทั้งฝั่งกรุงเทพเลย
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
ค่ะค่ะ
ครับ
แล้วมีมีสอนอะไรบ้างฮะหลัก
อืม
หล
เอาแบับ top top เลยห้าหลักสูตรที่ผู้คนเขานิยมไปเนี่ยไปฝึกอาชีพเนี่ย
กๆนะคะ ท็อปท็อปนะคะที่แบบว่าเปิดปุ๊บเนี่ยโซเชียลถล่มทลายเลยนะคะ ก็คือหลักสูตรบาริสต้าค่ะท่าน
ครับ
แล้วก็
ๆ
อ๋อ
อาหาร
กาแฟกาแฟ
ค่ะอาหารอบ
เออ
แล้วก็นวด แล้วก็ตัดขนสุนัขนะคะ เสริมสวยชายหญิง ที่สำคัญก็มีโซลาร์เซลล์อีกอันหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีการขายออนไลน์ค่ะ
โอ
อ๋อมีมีมีหลักสูตรขายออนไลน์ด้วย
้ ครับ
ใช่ค่ะ เป็นหลักสูตรฉบับคู่มือนักขายฉบับกระเป๋าค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเรียนยังไงต้องต้องมาลงทะเบียนเรียนกับเราค่ะท่าน
อ๋อแล้วแล้วเขาเขามีชั่วโมงเรียนมีเรื่องค่าใช้จ่ายมีว่าเอ๊ะต้องรอบหนึ่งต้องเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่มันมีรายละเอียดตรงนั้นอยู่ถูกไหมฮะ
อืม
มีค่ะ ถ้า
อืม
เรียนนะคะเราจะแบ่งนะคะท่านเป็นสามภาคการศึกษา ภาคที่หนึ่งก็เริ่มจากพฤษภาถึงสิงหานะคะ ภาคเรียนที่สองก็กันยาถึงธันวา ภาคเรียนที่สามก็ธันวาถึงมีนา
ช้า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 พฤษภาถึงสิงหาและอะไรนะกันยา
ค่ะ ค่ะ กันยาถึงธันวาค่ะ ธันวา
ครับ
อ่า
ถึงมีนาค่ะ แล้วก็เราแบ่งเป็นสามรอบก็คือเช้าบ่ายค่ำ แล้วก็เรียนวันอาทิตย์ด้วย วันอาทิตย์นี้ก็แยกนะคะ ส่วนวันอาทิตย์จะเป็นสี่สิบแปดชั่วโมง ส่วนวันจันทร์ถึงศุกร์นี่ก็จะเป็นสองร้อยชั่วโมงสำหรับคนที่ว่างงานจริงๆนะคะ ก็มาเสริมสร้างความรู้ตรงนี้ได้สำหรับคนมีงานทำก็ขอให้เลือกวันอาทิตย์ค่ะท่าน
อืมอืม อื
อืม
มอืมอืม
แล้วแล้วเสียเงินเสียทองเท่าไหร่ฮะ
ครับ
อย่างนี้นะคะ เราจะมีเริ่มต้นหนึ่งร้อยห้าบาทนะคะ ทุกวิชานะคะ ยกเว้นวิชาที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ แล้วก็พวกนวด สปาอย่างนี้เป็นต้นค่ะก็จะเป็นสองสามร้อยห้าบาทค่ะ
อืม
เท่าไหร่นะสามร้อยห้า
สามร้อยห้าบาท
สามร้อยห้าบาท
ทำไมต้องมีเลขห้า
สำหรับคอมพิวเตอร์ ก็
<laughs>
มันเป็นเคล็ดเหรอ
อันมันจะเป็นเงินเงินเงินบำรุงอ่าเงินบำรุงการศึกษาห้าบาทค่ะค่ะ
อ๋อ
ก็คือค่ะมันจะมีค่าเล่าเรียนนะคะสาม
อ๋อ
อืม
ร้อยหนึ่งร้อยสามร้อยนะคะอีกห้าบาทก็เป็นบำรุงการศึกษาค่ะ
นะฮะไอ้คนเรียนเนี่ยมาพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครประชากรแฝงอะไรต่างๆก็ว่ากันคนสอนเอา
อืม
ค่ะ
มาจากไหนฮะ ดังไหม
คนสอนนะคะ อ่าเราจะมีการสอบค่ะท่าน
ไม่คนสอนก่อน
ตั้งแต่
คนสอน
คนสอน
ค่ะก็มีการสอบเข้านะคะไม่ใช่อยู่ๆก็รับเข้ามานะคะท่าน ก็คือคนสอนแล้วก็มีการสอบเข้ามา
ฮะ
เข้ามาเป็นผู้สอนเหมือนกันค่ะท่าน
อืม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 
ค่ะ
อ๋อ
อืมอืม
เราจะประกาศค่ะจะประกาศรับสมัครช่วงนี้แหละค่ะเอ่อช่วงสิงหาการเนี่ยแหละค่ะเราจะประกาศรับสมัครนะคะ ให้ท่านสมัครมาได้นะคะตามประกาศของเราแล้วก็เราก็จะมีการสอบแข่งขันผู้สอนเข้ามาค่ะ
อืม
แล้วก็จะเริ่มปฏิบัติงานหนึ่งตุลาแล้วก็ไปจบที่กันยาถ้าเกิดว่าเอ่อคือถ้าถ้ามี
อ๋อครับ
มีคู่แข่งเข้ามาเขาก็ต้องพัฒนาตัวเองใช่ค่ะใช่ค่ะเขาต้องพัฒนาตัวเองนะคะซึ่งจะจะต้อง
เป็นสัญญาปีต่อปีเหรอ
อืม
มาสอนนักเรียนก็ต้องมีความรู้อยู่ใน
ผม
แล้ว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 ได้รายได้ดีไหมหรือแล้วแต่สาขา
ระดับหนึ่ง ค่ะ เอ่อรายได้เท่ากันหมดค่ะก็คือค่ะก็คือวันละประมาณพันห้านะคะชั่วโมงละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อาจารย์เนี่ยอาจารย์ อ๋อ
อื
วันละพันห้านะคุณ
ม นะฮะผมผมนึกว่าเราไปดูผู้ที่เขาประสบความสำเร็จผู้ที่เขามีชื่อเสียงมีฝีมือแล้วเชิญเข้ามาเป็นจิตอาสาอะไรผมนึกว่าอย่างนั้นแล้วมีค่าตอบแทนอ๋อ
ค่ะค่ะก็ อืม อืม
มีไหมมี
ก็
มีไหมประเภทนี้มีไหม
special แบบนี้ไหม
มีค่ะก็คือหลังจาก ที่เราเรียนกับเราเรียบร้อยแล้วนะคะมันจะมีวิชาฝึกอบรมฝึกภาคปฏิบัติเราก็จะเชิญอย่างบริษัทเอ่อ เอ็ม ไอ ที แต่งหน้าหรือว่าบริษัทที่มีชื่อเสียงทางด้านโซลาร์เซลล์หรือว่าบริษัทที่
อ๋อ อืม อืม
ผลิตเอ่อน้ำหวานหรือว่ากาแฟอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ
อืม
อ๋
มีเอ่อผู้
อืม
อ
เทคนิเชียนเฉพาะนะคะมา
อืม
อืมอืม
สอนให้ต่างหากเป็นวิชาที่เป็นการฝึกภาคปฏิบัติต่างหาก
อ๋อ อ๋อ มันมันไม่มีทฤษฎีส่วนหนึ่งแล้วก็มันมีปฏิบัติปฏิบัติที่ไปเจอของจริงเลยไปเจอผู้ที่เขาประสบความสำเร็จเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
เอ๊ะแล้วแล้วแล้วแต่ละที่ที่มีสิบแห่งเนี่ยมันมีหลักสูตรวิชาเยอะมากเนี่ยมันมันมันมีสถานที่รองรับเหรอ
ค่ะ
มันเพียงพอเหรอครับ
คืออย่างนี้ค่ะตามบริบทของพื้นที่แต่ละพื้นที่ก็จะมีจุดเด่นต่างกันนะคะอย่างเช่นการจนะสิงหาดเนี่ยเขาจะมีนี่เริ่มเลยมีวิชาตัดขนสุนัขถ้าไปเรียนที่อื่นเนี่ยเป็นหมื่นนะคะแต่ของเราเนี่ยแค่ร้อยห้าบาทค่ะ
ครับ
ที่ไหนที่มีไอ้ตัดขนสุนัขเนี่ย
ค่ะ
<laughs>
<laughs> หลวงพ่อทวีศักดิ์ค่ะ
หลวงพ่อทีวีศักดิ์ทุ่งครุดุล
เอ่อกาญจนสิงหา ค่ะไม่ใช่ค่ะหลวงพ่อทวีศักดิ์อยู่หนองแขมวัดศรีนวลนะคะท่าน
อ่ะน้องแขมขออภัย
ค่ะค่ะ
อื
อืม
ค่ะค่ะแล้วก็กาญจนสิง
ม อย่างนี้อย่างนี้คำแนะนำก็คือว่าเอ่อคนที่สนใจจะเรียนเนี่ยก็ต้องเข้าไปดูว่าในสิบในสิบแห่งเนี่ย
อืม
มีหลักแต่ละแห่งมีหลักสูตรอะไรที่เราอยากเรียนหรือไม่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่า
แล้วแล้วก็ไปสมัครเรียนอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็
อืม
อืม
คือสามารถ walk in เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าเอ่อเข้าไป ดับเบิลยู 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 นะคะ บี เอ็ม เอ training dot เอ ซี ดอท ที เอช ได้นะคะท่าน
อืมมีสายด่วนมีสายด่วนไหมครับคุณดุษฎี
หรือว่าง่ายๆเลย เอ่อ สายสายด่วนนะคะ ก็ศูนย์ เดี๋ยวก่อนสักครู่นะคะ
ครับ
ส่วนใหญ่นะคะเขาจะจะจะใช้ search net เอาก็
อ๋อ
จะขึ้นเลยถ้าสายด่วนนะคะ
ครับครับ
ก็ศูนย์สองสองสี่เจ็ดเก้าสี่เก้าหกค่ะ
สองสี่เจ็ดเก้าสี่เก้าหก
เก้าสี่เก้าหกค่ะ
อืม
อืม
ครับ
แล้วแล้วแล้วไอ้หลักสูตรที่เราไปเรียนเนี่ยมันต้องไปเรียนเอ่อเขาเรียกอะไรเป็น ไปเรียนที่สถานที่ไม่ได้เรียนออนไลน์ใช่ไหม
ก็เรียนที่สถานที่ด้วยค่ะ แต่ถ้าไม่ไม่สะดวกก็สามารถบอกอาจารย์เขาเขาก็จะมีบางวิชาก็จะมีถ่ายทอดสดออนไลน์ แต่ว่าเรียนอย่างนี้ค่ะ เราเป็นวิชาที่ปฏิบัติค่ะท่าน เรียนออนไลน์ก็จะไม่ไม่เหมือนกับที่ปฏิบัติจริงๆหรอกค่ะ
อ่า
ก็ควรจะ
อ่า
อ๋อ
แนะนำเทคนิคดีๆ จะอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยค่ะ
คือเน้นภาคปฏิบัติว่าง่ายอย่างตัดผมเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ค่ะ
เรียนออนไลน์ก็เรียนไงวะ
นั่นน่ะสินะฮะแล้วจะเอาสุนัขที่ไหนมาตัดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
เออ
อ่าอ่า
ถูกไหม
ขอบคุณค่ะ
อืมเอ๊ะแล้วแล้วผมเห็นแบบอย่างโรงเรียนสอนตัดผมเนี่ยบางทีก็จะเขาเรียกอะไรนะหุ่นหุ่นก็ไปตัด
อืม
ค่ะ
ฟรีอะไรอย่างเงี้ยมันอย่างนี้มีไหม
มีค่ะอ่าเสริมสวยนะคะ เรารับบริการลูกค้าแต่เรียนให้ทราบว่าหลังจากที่เรา ภาคทฤษฎีจบแล้วเราจะมีช่วงหนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ให้ตัดผมฟรีนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กไม่ชำนาญอ่ะก็ก็สุ่มเสี่ยงกับลูกค้าที่จะไม่ได้ความสวยงามกลับไป
อื
อ๋อนะฮะถ้า
อาจารย์ก็แต่งให้ก็
ม
อยากได้ทรงแบบพอไปได้ไม่คิดอะไรมากก็ก็ก็จิตอาสาได้นะฮะแต่อยากถ้า
อาจจะ ค่ะ ค่ะ ก็ได้ ส่งนักเรียนเลยนะคะ
แต่ถ้าตัดออกมาสวยนี่ยังไม่การันตีเพราะว่าเด็กเขายังไม่มีชั่วโมงบินใช่ไหม
ค่ะ ค่ะก็ต้องผู้ผู้ที่มาให้มารับบริการถ้ายังไม่ไม่ถึงขั้นที่สามารถปล่อยออกไปบริการลูกค้าได้เราก็ไม่อยากปล่อยออกไปอะค่ะท่าน
อืมต้องต้องคนคนคนจบก็ต้องมี certificate ให้อย่างนั้นใช่ไหมมีใบรับรองให้อ่า
มีค่ะ มีใบรับรองให้ค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเขาต้องการใบรับรองมากเลยอย่างผู้ที่จะเป็นเชฟต่างประเทศเนี่ยเขาก็อยากเรียนให้จบอาหารไทยนะคะแล้วก็บินไปทำงานต่างประเทศค่ะแล้วก็
อ๋อ
อ๋อ
มีมีเคสหนึ่งที่ที่ประทับใจมากเลยคือ เขาเรียนยังไม่จบเลยนะคะเขาได้งานไปต่างประเทศละคือไปตัดขนสุนัข แต่ว่าเขาไม่ไม่มีใบประกาศตัวเนี้ย
อืม
เขาก็เลยไม่สามารถขึ้นในระดับอีกเลเวลหนึ่งได้ก็ต้องกลับมาเรียนให้จบเพื่อที่จะ
อืม
เอาใบเนี้ยไปการันตีกับทางห้างร้านตรงนั้นว่าเขาได้จบอันนี้จริงๆเขาถึงได้ up level up เงินเดือนขึ้นไปได้ค่ะ
อ๋อ เออ เออได้ได้จบหลักสูตรกระบวนการในการ
เอ๊ะแล้วจริงจริงๆคุณคุณอะไรนะ
ค่ะ
คุณดุษฎีฮะ
คุณดุษฎีน่าจะรวบรวมไอ้
จะดีค่ะ
success case พวกเนี้ยมานำเสนอเนาะ
เออ
เออว่าคนนี้กลายไปเป็นแชมป์บาริสต้าคนนั้นเป็นสุดยอดขายของ
อืม
ค่ะ
อ่า
ออนไลน์อะไรเงี้ยนะ
นะฮะ
มันจะได้โปรโมทเนี่ยโปรโมทอืมอืม
มีนะคะ ค่ะ ค่ะมีค่ะตอนงาน เอ็กซ์โป ของกรุงเทพมหานครแล้วก็นำแชมป์ของเราไปร่วมงานค่ะถ้ายังไงเดี๋ยวพบกันได้อีก
อืม
เอ็กซ์โป ปีหน้าเราก็จะตามคำแนะนำของท่านพิธีกรค่ะเราก็จะนำ
อ่า
ผู้ที่
อ่า
ไม่อัน นี้ผมกำลังบอกว่าก็ใช้ออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ไงก็ไปถ่ายพวกถ่ายคลิปพวก
success case เป็น อ๋อค่ะ
success case อ่ะ
อ่า
แล้ว
ค่ะ
นะฮะ
ก็มาโพสต์โปรโมท
ค่ะ
อืม
อะไรอย่างงี้ไง
ได้
เอ๊ะหลักสูตรวิชาต่างๆอย่างนี้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆป่ะเพราะว่าโอ้โหมีตั้งสองร้อยวิชาเนี่ยคุณดุษฎี
ค่ะ เพิ่ม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะเรา
หรือว่ามันสอดคล้องกับบริบทของสังคม
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะท่านเพราะเนื่องจากว่าเราก็ต้องมีวิชาที่ต้องติดตัวไปเนื่องจากมันมันก็เอาออกไปแล้วนะคะแล้วเราก็ผลิตหลักสูตรใหม่ๆขึ้นมาหลักสูตรที่เราจะผลิตต่อไปเนี่ยค่ะก็คือเรื่องการซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
อืมอืม อ๋
อืมอื
นะคะ
อ
แล้วก็กำลังทำหลักสูตรรถ
มอืม
อี วี อยู่ค่ะ
อืม
ครับเอ๊ะผมได้ข่าวมาบอกมีประเภทแบบโหราศาสตร์ก็มีจะสอนด้วยเหรอ
โหราศาสตร์เนี่ยก็ ก็อันเนี้ยเป็นคนเป็นคนเขียนหลักสูตรโครงร่างเองเพราะว่าเนื่องจากเราก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยเรามีการสำรวจ ตลาดก่อนนะคะท่านว่าตอนนี้สายมูกำลังกำลังมาแรงมากเลยแล้วก็เออเราก็อยากให้มีองค์ความรู้ที่ถูกต้องเราก็เลยเขียนหลักสูตรโหราศาสตร์ขึ้นมาเชื่อไหมคะว่าแน่นทุกทุกห้องทุกโรงเรียนทุกคลาสเลยค่ะท่าน
อืม ครับ โอ้โห
ค่ะ
หมายถึงอะไรไอ้ไอ้สายมูเนี่ยเหรอ
โหราโหโหราศาสตร์ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
เอ๊ะจริงๆเคยสถิตินี่คนที่เรียนจบโรงเรียนฝึกอาชีพไปนี่กี่พันกี่หมื่นคนเลยเนี่ย
เยอะอะ
โอ้โหเยอะค่ะปีละสองหมื่นค่ะมันตั้งแต่หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะท่าน
เยอะไหม โอ้
หนึ่งเราเปิดตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะคะ
ครับ
ก็ก็โอ้โหหลายหลายแสนนะคะค่ะ
อืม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 
อืมให้งบปีปีหนึ่งเยอะนะ
ก็ประมาณ ไม่ไม่ไม่เยอะอะค่ะถ้าเทียบกับเปอร์เซ็นต์นะคะของสำนักพัฒน์ที่ได้ไม่ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ของงบประมาณทั้งหมดนะคะ
หลักหลักร้อยหลัก
อืม
หลักร้อยล้านหรือหลักสิบล้าน
เอ่อประมาณ
อืม
ห้าสิบล้านเอ้ยไม่ใช่ค่ะอ่าประมาณห้าสิบค่ะห้าสิบ
อืมอืมอืมไม่เยอะไม่
ก็ก็ไม่เยอะเนอะ
ไม่ใช่
เยอะ
พูดถึงช่วยจ้างสร้างงานได้ตั้งแยะนะ
ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อืมความจริงมันก็เป็นคอนเซ็ปต์ที่ดี
เออ
อืมอืมอืม
น่าจะ
มีมีมีหลักสูตรแบบผู้จัดรายการมีไหมผู้จัดรายการข่าว
น่าจะไม่ถึง
จะไปจะเป็นครูเหรอ
หาเรื่องหาเรื่อง
เรา
ไม่ฮะ
จะไปเป็นครู
เคยมี
จะไปสอบบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคุณดุษฎีหรือว่า
เหรอ อ๋อ
เราเคยมีหลักสูตรเราเคยมีหลักสูตรพิธีกรเราเปิดได้สอง
ต้องสำรวจตลาดก่อน
สองรอบก็ไม่ไม่ค่อยมีคนเข้ามาเรียนนะ
ไม่ work ไม่ work
ไม่มีคนนะ
ค่ะ
เป็นอาชีพที่ไม่ทำเงิน
ค่ะ
อ๋อนะฮะเป็นอาชีพที่เปิดมีโจทย์ด้วย
มามันต้อง
นะฮะอืม
ใช้ทักษะส่วนตัวเนาะใช้ใช้แบบว่า
ครับ
inner ข้างในอะไรเงี้ยบางคนก็อาจจะเป็นชาวบ้านธรรมดาก็ก็ไม่คนที่มาเรียนก็เป็นผู้ผู้ที่อยากเปลี่ยนงานทำหรือพวกแม่บ้านหรือผู้สูงอายุก็อาจจะอาจไม่ใช่เทรนไม่ใช่ทางของเขาอะท่าน
อืม ครับ อ่า
อ่า
อืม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 นะครับ
เข้าใจ ก็ใครสนใจติดต่อเอ่อเข้าไป ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็ม เอเทรนนิ่ง
อืม
ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
พี เอสค่ะ
หรือโทรไปที่ ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สี่เก้า
เก้าสี่เก้าหกค่ะท่านค่ะใช่ถูกต้องค่ะ
หกถูกไหมครับ อ่า
โอ้นะฮะน่าสนใจทีเดียวนะฮะอย่าคิดว่านะฮะไม่มีประโยชน์นะฮะมีประโยชน์นะ
อ่า
ก็
ฮะอ่ะวันนี้ครับ
ก็ขอขอเชิญ
ครับ
ค่ะค่ะเชิญชวนนิดนึงนะคะเราจะเปิดภาคเรียนนะคะที่สามนะคะรับสมัครตั้งแต่หนึ่งกันยาค่ะแล้วก็เรียนตั้งแต่หนึ่งธันวาเป็นต้นไปค่ะขอเชิญชวนค่ะท่านค่ะ